นี่ทุกคนอยากรู้กันไหมในวิกฤตเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ของโลกอย่าง The Great Depression เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง สวัสดีค่ะวิจัย Channel Point of View ค่ะ ปกติที่เราพูดถึงวิกฤตเศรษฐกิจแบบระดับใหญ่ๆเนี่ยนะคะ หลายคนในประเทศไทยจะนึกถึงวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งใช่ไหมเพราะว่าเป็นวิกฤตการณ์ที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตพวกเราชาวไทยที่เกิดทันในยุคนั้นมากๆเลยนะคะ แต่ทุกคนรู้ไหมว่ามันไม่ใช่วิกฤตเศรษฐกิจครั้งเดียวของโลกค่ะ โลกเรายังมีวิกฤตเศรษฐกิจอีกหลายต่อหลายครั้งนะคะ ซึ่งแต่ละครั้งนี่ก็คือคนได้รับผลกระทบเยอะมากค่ะ และหนึ่งในครั้งที่มีคนได้รับผลกระทบเยอะมากๆมากๆและมากๆ รวมถึงประเทศไทยเราก็ได้รับผลกระทบเยอะมากๆ เช่นกัน ก็คือวิกฤตเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่อันดับต้นๆของโลกที่ชื่อว่า The Great Depression นั่นเองค่ะ ว่าแต่อยากรู้กันไหมคะว่าวิกฤตเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันเกิดมาได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นบ้างในยุคนั้น และมันจบลงยังไง ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ สาเหตุที่มาที่ไปของ The Great Depression เนี่ยนะคะ เริ่มต้นในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ค่ะ หลายคนชอบเข้าใจว่าThe Great Depression เนี่ยมันเริ่มเพราะว่าสงครามโลกครั้งที่ 1 เกิดสงครามบ้านเมืองเศรษฐกิจก็ต้องตกต่ำมันก็เลยกลายเป็นเศรษฐกิจตกต่ำระดับโลก จะพูดอย่างนั้นมันก็ใช่ค่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นนะแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเพราะสงครามค่ะ เนื่องจากในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 ช่วงปี 1914 ถึง 1918 เนี่ยจริงๆแล้วมันคือความขัดแย้งของชาติในยุโรประหว่าง2ฝั่งค่ะ ซึ่งวิวเคยเล่าไปแล้วอันนี้ไม่ได้เล่าซ้ำนะคะ ประเด็นก็คือในสงครามโลกครั้งที่ 1 ที่ยุโรปเขาตีกันเองเนี่ยมันมีตัวแปรสำคัญเข้ามาตัวแปรหนึ่งค่ะนั่นก็คือสหรัฐอเมริกานะคะที่ไม่ได้เป็นสนามรบไม่ได้เป็นอะไรเลย แต่ด้วยความที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะมีภาษามีการใช้ชีวิตมีวิวัฒนาการที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับฝ่ายสัมพันธมิตรเพราะมีอังกฤษอยู่เนี่ยรวมถึงฝ่ายมหาอำนาจกลางอย่างเยอรมนีก็เคยไปแบบถล่มเรือดำน้ำอเมริกันทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ากับฝ่ายพันธมิตรใช่ไหมคะประเด็นก็คือถึงสหรัฐอเมริกาจะเข้าร่วมรบเนี่ยนะคะแต่สงครามมันไม่ได้เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ของสหรัฐอเมริกาไงมันเกิดกันอยู่ในยุโรปนู่นในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีแร่เหล็กเยอะมีโรงงานเยอะอยู่แล้วนะคะดังนั้นช่วงนั้นอเมริกาก็เพลินเลยค่ะส่งทหารไปช่วยรบใช้โรงงานใช้แร่เหล็กผลิตอาวุธประดิษฐ์นั่นประดิษฐ์นี่ออกมาเต็มไปหมดค่ะดังนั้นเนี่ยนะคะพอสงครามโลกครั้งที่ 1 จบประเทศที่เคยเป็นมหาอำนาจในยุโรปเนี่ยเขาสะบักสะบอมกันไปหมดแหละถึงจะผ่านสงครามมาได้แต่ว่าก็ใช้เงินไปเยอะแถมประเทศก็โดนบอมโดนอะไรไปนะคะในขณะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยอยู่ไกลค่ะทุกคนส่งมาแต่อาวุธส่งมาขายกับประเทศนั้นประเทศนี้ดังนั้นพอจบสงครามโลกครั้งที่ 1 สหรัฐอเมริกาเลยกลายเป็นเหมือนแบบมหาอำนาจขึ้นมาเลยเพราะว่าเศรษฐกิจคือคึกคักมากเพราะส่งขายอาวุธมาตลอดนึกออกปะทีนี้เงินทุนก็มีและโรงงานก็มีพร้อมแล้วพอไม่มีสงครามอ่ะเราก็เปลี่ยนโรงงานเป็นอย่างอื่นสิดังนั้นในสหรัฐอเมริกาช่วงนั้นคือกลายเป็นแบบประเทศอุตสาหกรรมที่เฟื่องฟูมากๆนะคะแล้วมันยังเป็นช่วงที่แบบเขาเอาเทคโนโลยีทางการทหารหรือว่าเอานู่นเอานี่มาปรับเปลี่ยนมีนักประดิษฐ์เกิดขึ้นมากมายกลายเป็นยุคที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยมีสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยค่ะถึงขั้นที่ช่วงนั้นเนี่ยเขามีชื่อเรียกเล่นๆกันเลยนะว่า Golden 20 หรือว่า Rolling 20 นะคะ คือนึกภาพสังคมอเมริกันตอนนั้นอะมันคือการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะคะ มีการตัดทางหลวงไปทั่วประเทศ มีการสร้างรถไฟไปให้ถึงทั่วสร้างโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่ม คนก็ย้ายจากนอกเมืองเข้าไปอยู่ในเมืองไปอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ วิทยุเครื่องใช้ไฟฟ้ารถยนต์และอื่นๆอีกมากมาย มันก็เกิดขึ้นในยุคนี้นี่แหละ ดังนั้นก็ไม่แปลกนะคะที่เศรษฐกิจเนี่ยมันจะแบบโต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 แล้วคนก็จะฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งตามคอนเซ็ปต์ของคนที่ทำธุรกิจเนี่ยนะคะ เขาก็ต้องอยากให้ธุรกิจของเขาเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมพอภาคอุตสาหกรรมมันโตแบบนี้เขาก็แบบจะทำยังไงดีให้ฉันโตต่อไป วิธีง่ายๆค่ะ ก็คือเอาโรงงานอุตสาหกรรมหรือเอาบริษัทของตัวเองเนี่ยไปจดทะเบียนในบริษัทหุ้นนะคะ เพราะว่าการขายหุ้นเนี่ยคอนเซ็ปต์ของมันง่ายที่สุดเลยคือ เจ้าของบริษัทเอาบริษัทตัวเองไปขายเอาเงินมาเพื่อมาพัฒนาให้บริษัทมันขยายขึ้น แล้วก็เอากำไรแบ่งไปให้กับคนที่เอาเงินมาลงทุนใช่ปะซึ่งช่วงนั้นเนี่ยการขายหุ้นหรือว่าการซื้อหุ้นมันก็ work จริงๆไง โรงงานก็ win เอาขายหุ้นไปก็ได้เงินเอามาพัฒนา ในขณะที่คนซื้อหุ้นเนี่ยซื้อไปยังไงก็คุ้มค่ะ เพราะว่าอเมริกามันกำลังพัฒนาแบบพัฒนาพัฒนากำไรกำไรกำไรทุกอย่างโต ลงทุนไปเนี่ยก็ได้ปันผลตอบแทนมาแบบคุ้ม หรือว่าจะขายหุ้นไปก็ทำกำไรได้ดีนะคะ เพราะว่าภาพลักษณ์ของอเมริกาตอนนั้นอะมันคือดินแดนแบบความหวังอันยิ่งใหญ่ดินแดนใหม่ดินแดนที่เต็มไปด้วยความหวังใครๆก็อยากจะอพยพมาอยู่อเมริกาทำอะไรก็รวยทำอะไรก็ได้เงิน แถมเล่นหุ้นไปแบบไม่กี่ปีเผลอๆเกษียณได้อีกอะยกตัวอย่างเช่นคุณคนหนึ่งชื่อว่าจอห์นเจเรสคอปเขาเป็นนายทุนที่ลงทุนในบริษัทรถยนต์แล้วก็เป็นคนสร้างตึก Empire State เนี่ยนะคะ เขาบอกเลยบอกว่าออมเงินสบายๆนะแค่ตัวละ 15 ดอลลาร์เนี่ยแล้วเอาไปลงทุนในหุ้นให้ดีๆ ผ่านไปแค่ 20 ปีนะคุณได้ปันผลมา 80,000 ดอลลาร์และเกษียณได้สบายๆเลย นึกดูใส่ลงไปเดือนละ 15 ดอลลาร์ 15 ดอลลาร์กลายมาเป็น 80,000 ดอลลาร์ได้ เป็นเราเราซื้อไหมหุ้น เราก็ซื้อใช่ไหมคะ คนทุกคนในสหรัฐอเมริกาตอนนั้นทุกคนก็คือแบบฉันจะเก็บเงินไว้ทำไมในธนาคาร ฉันต้องเอาไปลงหุ้นซื้อหุ้น เพื่อที่ว่าฉันจะได้เกษียณเร็วๆ ฉันจะได้รวยปันผลมาเยอะๆ เอาเงินนอนไว้ในธนาคารก็มีแต่โดนเงินเฟ้อหดตัวไปเอาไปลงทุนในหุ้นกันดีกว่าอ่ะสำหรับคนที่มีเงินเก็บเขาก็เอาเงินเก็บไปลงใช่ปะแล้วสำหรับคนที่ไม่มีเงินเก็บล่ะเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยแก การที่ฉันจะทำงานเนี้ยมันไม่คุ้มนะ ถ้าสมมติว่าฉันกู้เงินมาเสียดอกเบี้ยนิดเดียวแต่เอาไปซื้อหุ้นได้กำไรเยอะกว่า แล้วค่อยเอาเงินต้นเนี่ยกลับไปคืนที่เป็นหนี้ เฮ้ยกำไรเห็นเห็นมันก็เลยเริ่มมีคนกู้เงินกู้อะไรมาซื้อหุ้นมาลงทุนกันแหลกลานเลยนะคะ เห็น pattern ไหมเราฟังกันมาตั้งแต่เรื่องของแบบวิกฤตการณ์เศรษฐกิจดอกทิวลิปตั้งแต่ต้มยำกุ้ง พอมันเริ่มแบบว่า hype กันมากๆ ซื้อหุ้นกันกระจายมากๆแบบเนี้ยแน่นอนว่าภาพฉากหน้าเนี่ยนะมันดูดีมันดูแบบเศรษฐกิจเฟื่องฟูร่ำรวย บริษัทมีเงินเอาไปลงทุนเพิ่มคนก็ได้กำไรทุกคน happy แต่มันคือภาพบรรยากาศที่เราคุ้นมากว่า นี่แหละมันเกิดฟองสบู่ขึ้นแล้ว ทุกคนกำลังลอยขึ้นอย่างรวดเร็ว อยู่ภายใต้ฟองสบู่ที่แสนจะเปราะบางนะคะ และแล้วนะคะ หลังจากที่เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยเฟื่องฟูมานาน มันก็เหมือนกับวิกฤตเศรษฐกิจอื่นๆเนี่ยแหละค่ะ มันต้องมีปัจจัยอะไรสักอย่างเข้าไปเปาะทำให้ฟองสบู่เนี่ยค่อยๆ เริ่มแตกเปาะเปาะเปาะทีละฟอง2ฟองนะคะสำหรับสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะ สาเหตุที่ทำให้ฟองสบู่เขาค่อยๆ แตกเนี่ยเพราะ 1 เลยปัญหาเกี่ยวกับคู่ค้าค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ สหรัฐอเมริกาผลิตนั่นผลิตนี่แล้วก็ส่งไปขายที่ยุโรปใช่ไหม ตั้งแต่ตอนช่วงสงครามแล้วก็ส่งอาวุธไปหลังสงครามก็พยายามจะส่งอย่างอื่นไปอีก แต่อย่าลืมว่ายุโรปเนี่ยเขาเพิ่งจะผ่านสงครามโลกกันมา ดังนั้นเศรษฐกิจเขาคือแบบยับเยินพอขายกระหน่ำขนาดนั้น มันก็มีจุดที่เขาซื้อไม่ไหวไง และแน่นอนว่าทุกประเทศเขาก็ต้องปกป้องประเทศตัวเองใช่ปะฝั่งยุโรปเนี่ยเขาก็คิดว่าถ้าเขานำเข้าสินค้าจากสหรัฐอเมริกามามากๆ เดี๋ยวมันจะไปแบบมีผลกระทบต่อคนในชาติ เราไม่อยากนำเข้าเข้ามาเดี๋ยวเสียดุลทางการค้าอะไรก็เรื่องของเขาอะนะ ยุโรปก็เลยแก้เกมด้วยวิธีขึ้นภาษีนำเข้าค่ะ คือแต่ก่อนเนี่ยคุณเอาของเข้ามาอาจจะเสียภาษีนิดเดียว แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะ คุณต้องเสียภาษีเยอะๆ คุณจะได้ไม่ค่อยอยากนำเข้า หรือถ้านำเข้าเข้ามายุโรปจะได้คุ้ม ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะไปกระทบเศรษฐกิจฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งของออกไปที่ยุโรปได้น้อยลงค่ะ พอส่งของออกไปได้น้อยลงกำไรก็เริ่มลดใช่ปะแล้วมันก็จะส่งผลกระทบเป็นโดมิโนต่อไปที่ข้อถัดๆไปค่ะ ข้อที่ 2 ก็คือราคาผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยตกลงนะคะ อย่าลืมว่าในสมัยที่เราพูดถึงเนี่ยสหรัฐอเมริกาเขามีเทคโนโลยีในการทำการเกษตรอะไรเพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดใช่ปะดังนั้นเขาสามารถผลิตพวกข้าวสาลีข้าวไรออกมาได้เยอะมากๆนะคะ แล้วเขาก็ผลิตแบบนี้ผลิตเพิ่มขึ้นพยายามจะเพิ่มกำลังผลิตมาตั้งแต่ช่วงสงคราม เพราะว่าผลิตมาเท่าไหร่ส่งไปที่ยุโรปยังไงมันก็ไม่พอส่งไปก็รวยส่งไปก็รวย แต่ตอนนี้ยุโรปรับของน้อยลง สหรัฐอเมริกาส่งออกได้น้อยลง แปลว่ามีของค้างอยู่ในประเทศมากขึ้น แล้วนี่มันเป็นผลผลิตทางการเกษตร มันมีวันเน่าเสีย มันไม่ได้แบบเก็บได้ตลอดไปนึกออกปะดังนั้นเขาก็ต้องรีบลดราคาของนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ระบายออกไป พอของราคาเริ่มตกมันก็เริ่มมีปัญหาให้เห็นแล้ว บางคนก็ใช้วิธีอ่ะผลิตเยอะๆ ขายไปก็ไม่หมด งั้นฉันลดกำลังผลิต พอลดกำลังการผลิตก็แปลว่าไม่ต้องใช้แรงงานเยอะเท่าเดิมแล้ว ก็เริ่มมีการไล่คนออกนะคะ ส่วนข้อ3เนี่ยก็ต่อจากข้อเมื่อกี้แหละค่ะ มันเป็นเรื่องแรงงาน บางคนอาจจะไม่ได้โดนไล่ออก แต่ราคาค่าจ้างเนี่ยมันก็ถูกลง คือเขาไม่ได้ทำกำไรได้เท่าเดิม แล้วเขาจะไปจ้างคนแพงๆทำไม และที่สำคัญนะคะ แรงงานมันล้นตลาดค่ะ คือในช่วงสงครามเนี่ยคนที่เป็นแบบแรงงานอ่ะมันออกไปทำสงครามกันหมด มันก็จะเหลืออยู่ไม่กี่คนน่ะเขาก็จะแบบอ่ะจ้างในราคานี้โอเค คือถ้าเกิดไม่จ้างในราคานี้ก็ไม่มีใครยอมมาทำแต่พอสงครามเลิกปึ้ง มันมีทหารว่างงานจำนวนมากอะเกิดขึ้นแบบเต็มไปหมด แล้วพวกเนี้ยก็มาแย่งงานกัน พอนึกสภาพคนแย่งงานกัน ถ้าสมมติว่าความสามารถเท่ากันแล้วนี่มันคืองานแรงงานนึกออกปะใครที่ต้องการค่าจ้างถูกกว่าคนนั้นก็จะได้งานไป แปลว่ามันก็ต้องแข่งกันดั้มราคาแรงงานลงเรื่อยๆนะคะ แล้วพอค่าจ้างน้อยลงหรือว่าบางคนตกงานเนี่ยกำลังการซื้อมันก็ต่ำลงค่ะ ส่งออกไปนอกประเทศเขาก็ไม่ซื้อ ในประเทศคนก็ไม่มีเงินจะไปซื้ออีก ดังนั้นเศรษฐกิจก็คือเริ่มพินาศแล้ว และข้อสุดท้ายนะคะที่ทำให้ปิดประตูเลยก็คือเรื่องการกู้การเป็นหนี้สินนี่แหละ คล้ายๆกับที่วิวบอกไปน่ะจำได้ไหมที่มีคนกู้มาลงทุน หรือว่าบางคนเขาก็กู้มาซื้อของในแบบในชีวิตประจำวันเพราะเศรษฐกิจมันดีก็กู้ไปเดี๋ยวฉันก็ได้เงินคืนมา พอเศรษฐกิจมันเริ่มมีปัญหาเนี่ยมันก็เริ่มแบบว่าไม่มีเงินมาจ่ายพอไม่มีเงินมาจ่ายมันก็กระทบเจ้าหนี้เจ้าหนี้ก็ไม่มีเงินก็ไม่มีเงินไปใช้ต่อ มันก็วนกันแบบนี้นะคะ วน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 ค่ะ ประเด็นก็คือถึงเศรษฐกิจมันจะไม่ได้ดีเหมือนเดิมแล้วเริ่มพังพินาศแล้วเนี่ยแต่ในช่วงปี 1928 ถึง 1929 อ่ะตลาดหุ้นกลับไม่เป็นอะไรทุกคน คือตลาดหุ้นมันควรจะสะท้อนแบบความเป็นจริง ควรจะสะท้อนเศรษฐกิจใช่ปะแต่เศรษฐกิจพัง โรงงานไม่มีกำไร แต่คนยังซื้อหุ้นอยู่เพราะเข้าใจว่าเดี๋ยวฉันจะรวยจากการได้กำไรจากโรงงาน ดูแบบไม่ make sense เลยใช่ไหมซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยความเห็นมันก็จะหลากหลายมากนะคะ เพราะว่าเขายังไม่ได้มีความรู้เรื่องหุ้นเรื่องระบบเศรษฐกิจอะไรขนาดนั้นน่ะ คนกลุ่มแรกก็มองว่าอ้าวทำงานไม่ได้งั้นฉันก็ไปซื้อหุ้นสิสบายมากเลยเก็งกำไรต่อเดี๋ยวหุ้นมันก็จะดีไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยที่เป็นแบบพวกธนาคารกลางอะไรเงี้ยเขาก็จะเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะหรือมันจะมีปัญหานะเราปล่อยให้คนกู้เงินมาซื้อหุ้นอย่างเงี้ยไม่ได้นะ ดังนั้นเขาก็เลยไปขึ้นดอกเบี้ยนะคะ เพื่อที่ว่าคนจะได้รู้สึกว่ากู้เงินแล้วดอกเบี้ยสูงไม่คุ้มหรอกที่จะเอามาซื้อหุ้น แต่ผลที่ได้ออกมาก็คือไม่รู้ว่ามีคนกลัวเยอะแค่ไหนแต่มันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีความรู้ไม่มีความเข้าใจเลยแล้วไม่ make sense เลยก็คือคิดว่าดอกเบี้ยแพงหรองั้นเราก็กู้ไปซื้อหุ้นสิได้หุ้นเอากำไรแล้วก็มาโปะดอกเบี้ยคุ้มจะตายเพราะว่าไหนๆเศรษฐกิจมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วทำงานทำการไปก็ไม่ค่อยได้ตังค์นั่งเล่นหุ้นดีดไปดีดมาง่ายกว่าอีกซะอย่างนั้นทุกคนคิดแค่ว่ามันง่ายก็เลยไปซื้อหุ้นเพิ่มกู้มาซื้อหุ้นเพิ่มไปอีกนะคะผลจากการกระทำพวกนี้แทนที่หุ้นจะตกเพราะเศรษฐกิจพังมันทำให้หุ้นเนี่ยพุ่งสูงขึ้นไปอย่างตัวดังๆในดาวโจนส์พุ่งขึ้นไปแบบ381 จุดคือพุ่งสูงสุดในรอบ10 ปีดังนั้นคนที่ตอนแรกอาจจะเอ๊ะอยู่บ้างเขาก็แบบอุ๊ยมันมีผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินบางคนออกมาพูดนี่ว่าตลาดหุ้นมันจะไปต่อได้มันจะเป็นกำไรในเมื่อเศรษฐกิจมันพังแต่หุ้นมันยังพุ่งต่อแล้วก็เก็งกำไรกันต่อไปเรื่อยๆงั้นฉันหันมาซื้อหุ้นเต็มตัวดีกว่าก็เลยโถมซื้อหุ้นกันหนักเข้าไปกว่าเดิมนะคะถึงขนาดที่มันมีการกู้ที่เรียกว่า margin เนี่ยนะคะเป็นการกู้จากสถาบันทางการเงินมาลงทุนในหุ้นโดยเฉพาะเนี่ยเกิดขึ้นมาเลยค่ะและแล้วในที่สุดนะคะก็เหมือนกับเรื่องอื่นๆที่เราเล่ากันมาตลอดแหละมันต้องมีวันไหนสักวันหนึ่งที่มีใครสักคนหนึ่งเริ่มคิดว่าทั้งหมดเนี้ยหรือว่ามันจะเป็นฟองสบู่แล้วเริ่มป๊อปฟองสบู่ฟองแรกนะคะและทุกอย่างมันก็จะดิ่งเหวค่ะวันนั้นเนี่ยเราเรียกว่าวันพฤหัสทมิฬหรือว่า Black Thursday นะคะซึ่งก็จะตรงกับวันที่ 24 ตุลาคมปี 1929 นั่นเองค่ะคือวันนั้นนะมันเกิดเหตุการณ์หุ้นที่ Wall Street เนี่ยตกนะคะพอหุ้นมันเริ่มตกคนก็เริ่มแบบกลัวกันว่าเฮ้ยหุ้นมันตกแล้วฉันถือหุ้นอยู่ราคาเท่านี้ถ้าฉันไม่รีบขายเดี๋ยวมันจะตกไปอีกก็ยิ่งรีบไปขายนะคะแล้วอย่าลืมว่าสมัยเนี้ยขนาดเราแค่เห็นหุ้นในแอปพลิเคชันนะว่าแบบอุ้ยมันแดงมันนู่นมันนี่เรายังตกใจเลยแต่สมัยนั้นมันไม่ได้มีแอปพลิเคชันการจะซื้อจะขายหุ้นคือคุณต้องเดินไปที่ตลาด Wall Street จริงๆคุณก็จะเห็นภาพของคนที่แบบวิ่งเข้าไปแล้วแบบฉันจะขายหุ้นฉันจะขายหุ้นหุ้นจะตกมันก็คือเห็นคนนั้น panic ฉันก็ panic ตามคนนั้นก็ panic ตามทุกคนก็คือ panic มีการแบบ panic selling หรือขายเพราะความตกใจเนี่ยนะคะไปถึง 12.9 ล้านหุ้นด้วยกันค่ะและภายในแค่ 5 วันจาก Black Thursday เนี่ยนะคะวันที่ 29 ตุลาคมปี 1929 ก็เป็นวันวิกฤตอีกวันหนึ่งค่ะชื่อว่า Black Tuesday นะคะก็คือผ่านมา 5 วันวันอังคารแล้วใช่ไหมคราวนี้ตลาดหุ้นตกหนักกว่าเดิมค่ะคือตลาดหุ้นน่ะมันดิ่งแบบที่ไม่เคยดิ่งมาก่อนนะคะถึงขนาดที่คนตอนนี้ตอนแรกอาจจะแบบว่าเทขายเพราะกลัวไม่กำไรตอนนี้คือเทขายเพราะกลัวไม่ได้ทุนคืนค่ะขาดทุนก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ได้เงินสักเสี้ยวนึงมาก่อนนะคือถ้าเกิดไม่เทขายในวันนั้นน่ะทุกอย่างกลายเป็นศูนย์แน่ๆนะคะดังนั้นทุกคนก็รีบเทรีบขายกันค่ะมันก็เลยทำให้วัน Black Tuesday วันนี้มีคนขายหุ้นไปเยอะกว่าวัน Black Thursday อีกคือขายไปถึง 16 ล้านหุ้นนะคะ และนั่นคือจุดต่ำสุดของประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกาเลยทุกคน คือเขามีการประเมินความเสียหายกันนะคะ ว่าวันนั้นวันเดียวอ่ะน่าจะมีความเสียหายเกิดขึ้นประมาณ 1,400 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาด้วยกันค่ะ ยังไม่จบทุกคนตลาดหุ้น panic แล้วใช่ปะแต่อันนี้แค่ในตลาดหุ้นนะคะ มันยังไม่จบ เพราะพอคนเนี่ยเห็นว่าอุ๊ยในหุ้นอะไรพังนู่นนี่นั่นเขาก็เริ่มรู้สึกว่าวิกฤตเศรษฐกิจมาแล้ว เราควรจะถือเงินสดไว้กับตัวดีกว่า อย่างน้อยมีเงินเป็นใบๆอยู่ในมือเราเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเรายังใช้ได้นะ คนก็เลยแห่กันไปที่ธนาคารนะคะ เพื่อไปถอนเงินออกมาค่ะ ประมาณว่าเอ้ยฉันไม่เอาเงินฝากธนาคารแล้วฉันจะเอาเงินมาถือไว้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พอแห่กันไปเยอะเกินไปธนาคารก็ไม่มีเงินสดให้ถอนนะคะ เพราะธนาคารก็เอาเงินไปลงทุนในตลาดหุ้นเหมือนกัน คือหลายคนอาจจะงงๆนะว่าเวลาเราเอาเงินไปฝากธนาคารแล้วทำไมเขาถึงคืนเงินมาให้เราแล้วมีดอกเบี้ยแถมมาให้ด้วย หลักการทำธุรกิจของธนาคารคือการเอาเงินชาวบ้านเนี่ยมารวมๆกันแล้วเขาก็เอาไปลงทุนไปทำนู่นทำนี่ให้เงินมันงอกเงยคือเหมือนยืมเงินเราไปใช้อะแล้วเขาก็ปันผลออกมาให้เราคล้ายๆอารมณ์นั้นนะคะ ดังนั้นเงินทั้งหมดที่เราฝากไปต่อให้ทุกวันนี้เนี่ยนะก็ไม่ใช่ว่าธนาคารเขาจะเก็บเอาไว้ 100% แต่ว่าทุกวันนี้มันไม่เคยมีปัญหาเราถอนได้ทุกทีก็เพราะว่ามันมีคนฝากเงินจำนวนเยอะๆไงแล้วไม่ใช่ทุกคนจะถอนพร้อมกันแต่ทุกคนแห่ไปถอนเงินออกมาพร้อมกันค่ะธนาคารก็แบบอ๋อไม่มีไม่มีแล้วพอธนาคารไม่มีให้ถอนนึกสภาพง่ายๆเลยตามตรรกะสมมุติว่าเราไปถอนเงินแล้วธนาคารบอกเราว่าไม่มีเงินสดให้ถอนค่ะเราก็ต้องตกใจแล้วออกมาบอกคนต่อๆไปใช่ป่ะว่าเฮ้ยแกธนาคารเงินเขาจะหมดแล้วนะเงินจะหมดแล้วนะมีสาขาไหนมีเงินบ้างทุกคนก็แห่กันไปถอนแบบยิ่งบอกต่อกันก็ยิ่งไปถอนออกมานะคะสุดท้ายจากเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้ธนาคารล้มละลายค่ะไปถึง 6,000 แห่งด้วยกันนะคะใครที่ฝากเงินไว้ในธนาคาร 6,000 แห่งนี้เงินก็คือหายไปเลยจ้าแล้วนึกสภาพว่าเงินที่ฝากเอาไว้สะสมเอาไว้ก็ไม่มีงานที่ตัวเองทำก็รายได้น้อยลงหรือบางคนก็คือตกงานไปเลยและช่วงนั้นคือคนตกงานเยอะมากเพราะว่านายจ้างก็ล้มเหมือนกันนึกออกปะนายจ้างก็ล้มลูกจ้างก็ล้มทุกคนก็ล้มก็ตกงานงานไม่มีไม่มีเงินจะไปเอาจากธนาคารก็ไม่มีมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่เรียกว่า The Great Depression นั่นเองค่ะซึ่งปัญหามันก็จะเป็นต่อไปทอดๆแบบนี้นะคะนายจ้างแย่ลูกจ้างก็แย่พอคนเศรษฐกิจแย่ก็ไม่มีเงินไปซื้อของก็ต้องยอมขายขาดทุนไปอีกทุกอย่างก็แย่วนเป็นวงกลมค่ะสุดท้ายเนี่ยนะคะมันก็เลยทำให้ชาวอเมริกันเนี่ยตกงานกันมากถึง1ใน4ของประเทศค่ะก็คือตกงานกันไป 13-15 ล้านคนเลยทีเดียวนะคะแล้วนึกสภาพว่าไม่มีงานก็ไม่มีเงินก็ไม่มีอาหารกินไม่มีเสื้อผ้าเครื่องนุ่มห่มใส่ดังนั้นในช่วงนั้นน่ะมันก็จะมีคนที่ทั้งอดตายหนาวตายหรือว่าฆ่าตัวตายเพราะว่าไม่มีเงินแล้วก็ไม่รู้จะใช้ชีวิตยังไงค่ะซึ่งรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาในช่วงนั้นเนี่ยนะคะนำโดยประธานาธิบดีฮอลเบิร์ตฮูเวอร์เนี่ยเขาก็มองว่ามันก็เป็นวิกฤตเศรษฐกิจธรรมดาแหละเศรษฐกิจก็มีขึ้นมีลงเราก็เคยเจอเศรษฐกิจแย่ในระดับมลรัฐมาก่อนเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นนะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ทำอะไรเลยนะคะเขาก็มีความพยายามจะช่วยเหลือค่ะและด้วยความที่เขาอยู่พรรครีพับลิกันแล้วก็มีนายทุนเป็นแบบว่าพวกโรงงานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆเขาก็เลยมองว่างั้นฉันควรจะเข้าไปช่วยภาคเอกชนนะโดยเฉพาะพวกโรงงานอุตสาหกรรมอะไรต่างๆจะได้ทำให้พวกโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยเขารอดพอรอดปุ๊บเขาก็จะจ้างแรงงานคนก็จะไม่ตกงานฟังดูดีใช่ปะแต่มันมีปัญหาเต็มไปหมดเลยค่ะอย่างแรกคือมันไม่ทั่วถึงเพราะไม่ใช่ชาวอเมริกันทุกคนที่เขาทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมอย่าลืมว่านี่คือภาคอุตสาหกรรมภาคเดียวแล้วภาคการเกษตรล่ะดังนั้นตลอด 3-4 ปีในช่วงรัฐบาลของฮูเวอร์เนี่ยชาวอเมริกันก็คือใช้ชีวิตยากลำบากมากๆถึงขนาดที่ต้องแบบพยายามช่วยเหลือกันเองตั้งโรงทานตั้งอะไรไปเป็นแบบ shelter แบบว่าแจกอาหารอะไรกันเลยนะคะแล้วคนก็คือเกลียดฮูเวอร์มากอะถึงขนาดที่เอาชื่อไปตั้งตามบ้านตามเมืองตามหมู่บ้านต่างๆว่าฮูเวอร์วิลค่ะอ่ะฟังดูดีนี่ก็ตั้งชื่อฉันเป็นชื่อหมู่บ้านก็ดู work นี่ดูเป็นการให้เกียรติจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะคือเขาตั้งประชดเพราะว่าไอหมู่บ้านเหล่านั้นที่เขาตั้งชื่อว่าฮูเวอร์วิลอ่ะมันเป็นบ้านของคนยากไร้เป็นบ้านของคนแบบไร้งานไร้อะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าเฮ้อนี่แหละหมู่บ้านอันจนกันดารต่างๆเกิดขึ้นเพราะแกเลยฮูเวอร์แล้วเหตุการณ์ที่หนักเลยนะคะก็คือในปี 1932 ค่ะมันมีทหารผ่านศึกจากสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยออกมาเดินขบวนต่อต้านฮูเวอร์กันนะคะคือเรียกร้องรัฐบาลนะบอกว่าเฮ้ยไหนสัญญาไว้ไงว่าหลังจบสงครามโลกครั้งที่1มันจะต้องมีเงินโบนัสให้กับพวกฉันที่ไปเป็นทหารซึ่งเราจะเรียกกลุ่มผู้ประท้วงนี้ว่า Bonus Army ปรากฏว่ารัฐบาลเนี่ยใช้วิธีจัดการด้วยวิธีรุนแรงค่ะใช้ปืนใช้แก๊สน้ำตาใช้อะไรนะคะมันก็เลยทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตประชาชนก็เลยไม่พอใจรัฐบาลหนักกว่าเดิมไปอีกค่ะแต่ทีนี้เรากำลังพูดถึงสหรัฐอเมริกาใช่ปะเราก็รู้แล้วว่าเฮ้ยมันเป็นวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่มากในสหรัฐอเมริกาแล้วมันเกี่ยวอะไรกับประเทศอื่นทำไมวิวถึงบอกว่านี่คือวิกฤตเศรษฐกิจระดับโลกมันเกี่ยวค่ะเพราะว่าโลกของเราในยุคนั้นน่ะมันเริ่มโยงใยเกี่ยวพันกันไปหมดแล้วค่ะยกตัวอย่างง่ายๆอเมริกากับยุโรปที่เราพูดถึงมาตลอดยุโรปไม่มีเงินไปซื้อของจากอเมริกาอเมริกาส่งของไปขายยุโรปไม่ได้อเมริกาส่งของไปขายยุโรปไม่ได้ยุโรปก็ติดหนี้อเมริกาก็ไม่มีตังค์ซื้ออเมริกาก็ไม่ได้เงินกลับไปเศรษฐกิจอเมริกาก็พังหนักกว่าเดิมอันนี้คือชัดเจนใช่ไหมว่ายุโรปอเมริกาเขาผูกกันอยู่แล้วหรือว่าในพวกประเทศอื่นๆทั่วโลกเนี่ยมันก็จะกระทบเพราะว่ามันมีของบางอย่างที่เขาทำการค้าขายกับสหรัฐอเมริกาค่ะยกตัวอย่างเช่นรถยนต์คือรถยนต์เนี่ยอาจจะประดิษฐ์ในสหรัฐอเมริกาหรือว่าในประเทศทางยุโรปนะแต่รถยนต์มันไม่ได้แบบว่าเกิดขึ้นมาจากอากาศธาตุไงมันต้องมีแบบส่วนประกอบมีนู่นมีนี่แล้วมันก็ต้องมียางนะคะซึ่งยางที่เขาใช้ทำรถยนต์มันก็ต้องมาจากประเทศที่ปลูกยางพาราได้ไงแล้วที่ผ่านมาประเทศที่ขายยางพาราให้ยุโรปให้อเมริกาจนแบบว่ามีเงินขึ้นมาเนี่ยมันก็คือประเทศแถวแบบแอฟริกาหรือว่าประเทศแถวเอเชียนะคะทีนี้พอเศรษฐกิจที่ยุโรปกับเศรษฐกิจที่สหรัฐอเมริกาพังเนี่ยคนก็ซื้อรถน้อยลงพอซื้อรถน้อยลงคนก็ผลิตรถน้อยลงพอผลิตรถน้อยลงก็แปลว่าไม่จำเป็นต้องใช้ยางเท่าเดิมแล้วก็เลยไม่ได้นำเข้ายางพารามากเท่าเดิมนะคะพอไม่ได้นำเข้ายางพารามากเท่าเดิมประเทศเหล่านี้ก็ขาดรายได้ไปอีกค่ะซึ่งพอประเทศเหล่านี้ขาดรายได้มันก็ไปวนเป็น pattern เดิมเหมือนในสหรัฐอเมริกานึกออกปะก็อาจลดกำลังการผลิตในประเทศลดการจ้างงานนู่นนี่นั่นเศรษฐกิจประเทศนั้นก็ไปบึ้มพังด้วยนะคะหรืออย่างทวีปที่ติดกับอเมริกาเหนืออย่างอเมริกาใต้เนี่ยที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยเพราะส่งออกกาแฟยังไงคนเราก็ต้องกินกาแฟคือขายดีมาตลอดนะปรากฏสหรัฐอเมริกาช่วงนั้นคือพังมากพังถึงขนาดที่ว่าอะไรที่ฉันไม่กินแล้วไม่ตายฉันจะไม่กินเขาก็เลยลดการกินกาแฟพอลดการกินกาแฟมันก็ไปกระทบกับการส่งออกของอเมริกาใต้อเมริกาใต้ก็อาจลดการผลิตลดการจ้างงานคนตกงานเศรษฐกิจบึ้มไปอีกนะคะ ซึ่ง pattern มันก็จะเป็นแบบนี้แหละขึ้นอยู่กับว่าประเทศไหนนำเข้าส่งออกอะไรกับใครนะคะเพราะว่าไม่ใช่แค่คนที่ค้าขายกับสหรัฐอเมริกาไงแต่คนที่ค้าขายกับประเทศอื่นๆที่โดนผลกระทบไปแล้วแล้วบึ้มไปแล้วเนี่ยมันก็โดนผลกระทบต่อไปอีกทอดอีกทอดอีกทอดเป็นโดมิโนนะคะอย่างในประเทศไทยเราเนี่ยเราก็โดนเหมือนกันเพราะว่าที่ผ่านมาเราส่งออกข้าวค่ะอาจจะส่งให้จีนส่งให้ประเทศเพื่อนบ้านแต่พอประเทศเพื่อนบ้านหรือจีนไปโดนแบบว่าเศรษฐกิจของประเทศอื่นๆทำพังมาก่อนเขาก็ซื้อข้าวน้อยลงดังนั้นพอเราส่งออกข้าวไม่ได้เราก็ได้รับผลกระทบตามไงเงินในคลังเราก็ลดลงลดลงนะคะพอเงินในคลังลดลงสิ่งที่ต้องทำก็คืออ่ะเอาละเราก็ต้องปลดคนออกเหมือนกันแล้วในประเทศไทยเนี่ยสมัยนั้นเรายังปกครองด้วยระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์อยู่นึกออกปะดังนั้นคนที่เป็นลูกจ้างของรัฐก็คือข้าราชการต่างๆซึ่งมีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดก็เลยต้องมีการชำระสะสางกันครั้งใหญ่นะคะเรียกว่าการดุลค่ะคือปลดข้าราชการที่ไม่จำเป็นบางส่วนออกหรือว่าลดเงินเดือนข้าราชการบางคนนะคะมันก็เลยเป็นปัจจัยหนึ่งนะคะที่ทำให้มีคนเนี่ยเริ่มไม่พอใจรัฐบาลในสมัยนั้นค่ะแล้วก็มีปัจจัยอื่นๆอีกเช่นแก้ปัญหาไม่ได้หรือปัจจัยนู้นปัจจัยนี้เต็มไปหมดมันส่งผลกระทบถึงขนาดที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อปีพุทธศักราชที่ 2475 เลยทีเดียวนะคะทีนี้เราก็เห็นแล้วว่าโดมิโนมันล้มต่อกันเละเทะตุ้มเป๊ะขนาดไหนนะคะแล้วทุกอย่างมันเริ่มค่อยๆดีขึ้นได้ยังไงก็คือกลับไปเริ่มที่สหรัฐอเมริกาใหม่ค่ะหลังจากที่ฮูเวอร์คือบริหารประเทศพังพินาศมา4ปีนะคะดังนั้นในการเลือกตั้งครั้งถัดไปเนี่ยคนก็เลยตัดสินใจเลือกสิ่งที่แบบตรงข้ามกับฮูเวอร์เลยค่ะก็คือประธานาธิบดีรูสเวลต์นะคะจากพรรคเดโมแครตค่ะที่ชนะแบบโอ้เรียกได้ว่าถ้าใช้ศัพท์สมัยนี้คือ landslide ทุกคนซึ่งเขาก็เข้ามาพร้อมกับแผนแบบจัดการเศรษฐกิจนะคะชื่อว่า New Deal ค่ะแบ่งออกเป็น 3R ด้วยกันนะก็คือ Relief Recover แล้วก็ Reform นะคะซึ่งภายใต้โครงการ New Deal เนี่ยเขาก็จะทำอะไรหลายอย่างเยอะมากเพื่อที่ว่าจะให้ทุกอย่างเนี่ยมันฟื้นกลับมาค่ะยกตัวอย่างเช่นก็มีการสั่งหยุดธนาคารทั่วประเทศเนี่ย2สัปดาห์ทุกคนหยุดก่อนตอนนี้ทุกคนกำลัง panic ทุกคนกำลังทำตัวไม่ถูกนะหยุดหยุดหยุดแล้วก็ส่งคนเนี่ยเข้าไปตรวจสอบธนาคารทุกแห่งเลยไปดูว่าอันไหนพยุงไหวก็ช่วยพยุงเขาหน่อยอันไหนไม่รอดก็ต้องตัดไปแล้วก็มีมาตรการการช่วยเหลือธนาคารด้านอื่นๆนะคะคือค่อยๆเคลียร์ธนาคารก่อนส่วนด้านอื่นๆเนี่ยอย่างด้านเกษตรเขาก็จะไปจัดการช่วยเหลือเกษตรกรหรือว่ามีการสร้างเขื่อนเพื่อผลิตไฟฟ้าของรัฐบาลเองลดการที่แบบว่าคนอื่นต้องใช้ไฟฟ้าของเอกชนเพราะไฟฟ้าเอกชนแพงมากแล้วเขาก็จะไปแบบฟื้นฟูอุตสาหกรรมเพื่อให้มีการจ้างงานสร้างถนนสร้างสะพานสร้างนู่นสร้างนี่เป็นการสร้างงานไปอีกนะคะและมันก็จะมีสิ่งหนึ่งที่ส่งผลกระทบกับชีวิตของพวกเรามาถึงทุกวันนี้คือเขามีการจัดระเบียบแรงงานเกิดขึ้นค่ะว่าทุกคนชั่วโมงทำงานต้องทำเท่านี้เท่านั้นนะคุณจะทำงานเกินกี่ชั่วโมงต่อวันไม่ได้วันเสาร์อาทิตย์ต้องหยุดไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยซึ่งในแง่หนึ่งก็คืออาจเกิดสหภาพแรงงานเกิดการดูแลแรงงานให้ดีขึ้นกับอีกแง่นึงเนี่ยก็มีคนวิเคราะห์ว่าเขาต้องการจะจำกัดว่าให้คนเนี่ยทำงานได้เท่านี้มีรายได้แค่เท่านี้ไม่ต้องฟุ่มเฟือยเกินตัวเพราะเดี๋ยวฟุ่มเฟือยเกินตัวเอาไปใช้เกินตัวอีกแล้วเศรษฐกิจก็พังอีกนะคะแล้วมันก็จะมีด้านอื่นๆอยู่เช่นแบบปล่อยเงินกู้ให้คนมีบ้านอยู่หรือทำระบบประกันสังคมทำนู่นทำนี่นะคะซึ่งการแก้ปัญหาของรูสเวลต์แบบนี้มันไม่ได้ทำให้ทุกอย่างแบบดีดนิ้วแล้วแบบทุกอย่างดีขึ้นนะคะแต่มันทำให้เศรษฐกิจเหมือนค่อยๆฟื้นฟูตัวเองขึ้นมาค่ะดังนั้นวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยก็คืออยู่นานมากนะตั้งแต่ปี 1929 ถึง 1939 เลยนะคะ 10 ปีเต็มๆ จนมาเจอกับสงครามโลกครั้งที่ 2 อีกครั้งหนึ่งค่ะ ประเด็นก็คือในมุมของสหรัฐอเมริกาเนี่ยชาวอเมริกันคือชอบรูสเวลต์มากแบบโอ้โหแก้ปัญหาได้รดดังนั้นรูสเวลต์ก็เลยได้เป็นประธานาธิบดี 4 สมัยซ้อนนะคะ จนไปเสียชีวิตในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 เลยค่ะ ส่วนในประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็ฟื้นฟูด้วยโมเดลคล้ายๆกันนะคะ แต่ละคนก็ต้องไปฟื้นฟูของตัวเองอะซึ่งส่วนหนึ่งที่ทำให้วิกฤตเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจบลงเนี่ยนะคะ ก็เพราะสงครามโลกครั้งที่ 2 นี่แหละค่ะ คือมันวนกันเป็นวงกลมอะทุกคนคือ The Great Depression เนี่ยเกิดขึ้นทั่วโลกใช่ปะและพอ The Great Depression เศรษฐกิจตกต่ำไปกระทบกับเยอรมนี เยอรมนีต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามอยู่แล้ว แล้วมาเจอ The Great Depression อีกไม่มีเงิน พอไม่มีเงินเยอรมันก็เลยตัดสินใจก่อสงครามโลกครั้งที่ 2 พอต้องมีการทำสงครามเนี่ยนะคะ มันก็ต้องมีการแบบส่งออกอาวุธ มีการไปทำทางคมนาคมต่างๆ ในประเทศอื่นๆ เพราะสงครามโลกครั้งที่ 2 มีการสร้างรางรถไฟตามที่ต่างๆนึกออกปะดังนั้นเนี่ยนะคะเศรษฐกิจของฝั่งสหรัฐอเมริกามันก็เลยเหมือนค่อยๆ ฟื้น คนที่เป็นคู่ค้ากับสหรัฐอเมริกาก็มีความฟื้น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 ตามมาเหมือนกันค่ะ แล้วมันก็ทำให้ในด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะทุกอย่างค่อยๆ ฟื้นฟูขึ้น แต่ในด้านการเมืองในด้านสงครามในด้านทหารอะไรนั่นก็เป็นวิกฤตของฝั่งสงครามโลกครั้งที่ 2 ไปที่มันคงไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเล่าในวันนี้นะคะ ให้ไปดูในคลิปสงครามโลกครั้งที่ 2 แทนค่ะ แต่สำหรับวันนี้เราก็น่าจะพอเห็นบรรยากาศแล้วแหละว่าThe Great Depression เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง แล้วมันค่อยๆ สลายตัวไปได้ยังไงนะคะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวิกฤตเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ของโลกมากๆ ที่วิวคิดว่าทุกครั้งที่เราฟังเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจอะเราจะเห็น pattern ของมันว่ามันเกิดอะไรขึ้น และคนที่อยู่ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจนั้นอะเวลาที่เรามองกลับไปเราจะรู้สึกว่าเขาไม่รู้อะไรเลยอะดังนั้นเราที่ก็อยู่ในยุคของเราปัจจุบันนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ท่ามกลางช่วงเวลาก่อนวิกฤตเศรษฐกิจหรือเปล่าอยู่กลางฟองสบู่หรือเปล่าหรือเราไม่ได้อยู่ เราก็ต้องฟังเรื่องพวกวิกฤตเศรษฐกิจในอดีตแบบนี้แหละแล้วมาค่อยๆคิดว่ามันเป็น pattern ที่เหมือนกับสิ่งที่เราโดนอยู่หรือไม่เหมือนกันแน่นะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับ The Great Depression ที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะอ้อหนักหน่วงนะคะทุกคน แต่เอาจริงๆ เรื่อง The Great Depression นะถ้าให้ลงรายละเอียดนี่ลงได้หลายประเทศเลยนะคะ เพราะทุกประเทศก็คือโดนผลกระทบ แล้วก็ไปส่งผลกระทบต่อประเทศตัวเองเต็มไปหมด แต่วิวคิดว่าวันนี้เราอาจจะเน้นไปที่สหรัฐอเมริกาหน่อยในฐานะที่เขาเป็นประเทศที่แบบทำให้ทุกอย่างนี้เริ่มเกิดขึ้นนะคะ เหมือนกับตอนที่เราเล่าต้มยำกุ้งเราก็เน้นไทยว่าอย่างนั้นเถอะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครมีอะไรอยากเสริมอยากเพิ่มเติมคอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะ หรือใครอยากอ่านเพิ่มก็อ้างอิงอยู่ด้านล่างเช่นกันค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ